สวัสดีครับ วันนี้น้องใหม่ เปิด YouTube วันแรกนะครับ ตอนนี้จะพามาดูเกษตรในครัวเรือน ปลูกเองปลอดสารพิษ มีทุเรียนนะครับ มีทุเรียน มีต้นกระท่อม ปลูกเองนะครับ มีน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เตรียมใบไม้มาหมักทำปุ๋ยนะครับ ใบกล้วย ปุ๋ยจากผักตบชวาที่ย่อยแล้วนะครับ เอามาใช้ปลูกพืช แล้วก็มีน้ำหมักต่างๆ น้ำหมักปลาทะเลก็มีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่น้ำหมักปลาทะเล นี่ครับ ทำไว้ครับ เป็นใช้ได้แล้วนะครับ 4-5 เดือนแล้วครับ พร้อมใช้ครับ สูตรขยาย ได้มาจากเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ กลุ่มปอนฟาร์มมิ่งไทยแลนด์นะครับ ได้สูตรนี้แล้วก็มาทำใช้นะครับ จะพาชมสวนเกษตร พื้นที่นิดเดียว มีถั่วนั่ง อันนี้ถั่วนั่ง ปลูกได้ยังไม่ถึงเดือนครับ ตอนนี้ ถั่วนั่ง มีมะเขือเทศ ยังไม่เป็นลูกครับ เริ่มจะใกล้จะติดแล้ว มีผักชี มีสลัดครับ มีพริกขี้หนู นี่ก็คือดินใบไม้ ปุ๋ยใบไม้นะครับ ที่หมัก เพิ่งหมักได้ 4-5 วันครับ ปิดไว้ นี่ก็มีสลัด ปลูกเองหมดเลยครับ ใช้ปุ๋ยผักตบชวาที่หมักเองล้วนๆ ลองถ่ายคลิปดูครับ ทำดู ถ่ายให้ดูสวนครับ เพิ่งหัดทำครับ ค่อยติดตามชมตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรครับ